ใครเคยไปปากช่องก็น่าจะเคยผ่านสิ่งนี้ใช่ไหมคะ อันนี้คือตึกโรงแรมทอสกานาปิอาซาอยู่ในโครงการทอสกานาแวลลี่เขาใหญ่ค่ะ ซึ่งโครงการนี้มีที่พักอยู่หลายแบบด้วยกัน ที่อยู่ใกล้กันก็เรียกว่าโซนปอร์โตฟิโนโซนนี้นอกจากเป็นที่พักแล้วก็มีร้านอาหารร้านขนมเยอะแยะเลย อยากจะบอกว่าร้านในโครงการนี้ถ้าไม่สวยอยู่ไม่ได้ค่ะ เพราะร้านอื่นเขาสวยกันหมด แล้วเขาก็คุมโทนเป็นสไตล์อิตาเลียนทั้งโครงการ 2,500 ไร่ ถ้าไปหน้าหนาวคงจะฟินมาก แต่พอดีไปหน้าร้อน ก็ต้องรอให้แดดร่มลมตกหน่อยถึงจะเดินสบาย อยู่ในดงอิตาลีแต่วันนั้นไปกินอาหารอีสานค่ะ ชื่อร้านอีสานทาปัส ก็ยังแต่งซะสวยเลยนะคะ ราคาก็ตามความสวยของร้านเลยค่ะ โซนต่อไปเรียกว่า Town Square Suites เป็นโซนหลักมีทั้งที่พักร้านอาหาร คลับเฮาส์ร้านขนม สนามเด็กเล่น ปั่นจักรยานเล่น มียิม มีสระว่ายน้ำ มีสนามเทนนิส สนามแบดมินตัน จริงๆ แล้วทั้งโครงการนะมีสระว่ายน้ำกับยิมหลายแห่งเลยนะคะ แต่ตรงปอร์โตฟิโนกับทอสคานาปิอาซาไม่มีสระว่ายน้ำนะคะ โครงการนี้เปิดครั้งแรกในปี 2009 เริ่มจากเปิดสนามกอล์ฟก่อน หลังจากนั้นก็ขยายตัวเป็นอะไรเยอะแยะใหญ่โตเลย วันนั้นจอยเข้าไปกินขนมร้านนี้ค่ะ อยู่ในโซน Town Square Suite มีทั้งเบเกอรี่ชากาแฟแล้วก็ไอติมด้วย จะมีคลิปโซนนี้เยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าจอยพักในโซนนี้ค่ะ ตอนค่ำๆเขาเปิดไฟสวยดีนะคะ แถวเนี้ย แต่จอยพักคืนเดียวแล้วก็ออกไปกินข้าวข้างนอกตอนเย็นค่ะ อันนี้เป็นยิมที่จอยไปออกกำลังกายมานะคะ อยู่ในโซน Town Square Suite แต่เขาบอกมียิมอีกอันหนึ่งที่ใหญ่กว่า อยู่ในโซนนี้เหมือนกัน แต่ไม่ได้เดินไปดูค่ะ ถ่ายรูปอยู่แถวโซนนี้ก็ได้เป็นร้อยรูปแล้ว อาจจะเป็นเพราะเป็นช่วง low season นะคะ ก็เลยไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ ตรงนี้เป็นร้านอาหารที่เป็นที่จัดงานแต่งด้วย อยู่ในโซน Hotel La Casetta โซนนี้จะมีพูลวิลล่าด้วย อันนี้จอยขับรถพาชมนะคะ อยากจะลงคลิปเยอะกว่านี้แต่ว่าเขาให้ลงได้แค่ 35 คลิปอะตรงนี้เป็นคลับเฮาส์ของสนามกอล์ฟค่ะ ตรงนี้ก็มีร้านอาหารเหมือนกันค่ะ ที่พักโซนสุดท้ายที่ถ่ายมาให้ดูคือ Castello della Valle เป็นแบบวิลล่าทั้งหลังเหมือนกัน